สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองแสนดีนะคะ เรากับวันตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณตาจอคือนะคะแม่ค่ะ มาอยู่กับคุณตาจอคือช้างตกงานนะคะ คุณตาจอคือเป็นช้างตกงานนะคะ อายุห้าสิบปีนะคะ นี่นะคะ คุณตาจอคือ อายุห้าสิบปีนะคะ เป็นช้างตกงานนะคะ นี่นะคุณตาจอคือก็อายุก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นช้างชราแล้วนะคะ บั้นท้ายของคุณตาก็ เหมือนจะยึดตัวลงนะคะ โหนกแก้มก็จะยุบไปมากเลย เดี๋ยวแม่ควานก็จะจัดสรรผลไม้มาให้กับคุณตานะคะนี่นะคะ คุณแม่มายุ มายุมิจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้สนับสนุนคะแนนมาให้กับพี่พลายบัวทองห้าร้อยคะแนนนะคะ ให้แม่ควานมาป้อนคุณตาจอคือให้นะคะ ตอนนี้ควานก็ยังไม่มานะคะไปตัดหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะจัดการป้อนกล้วยให้กับคุณตาจอคือนะคะ สิบหวีนะคะ ค่ะคุณตาค่ะ หนึ่งหวีไปแล้วคุณตา สองหวีคุณตา สามหวีคุณตา สี่หวีนะคะ ห้าหวี หกหวี เจ็ดหวี แปด เก้า สิบหวีอ้าวคุณตานะคะกินกล้วยไว้ในกระมังให้คุณตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดูคุณตากินกันนะคะ ขอบคุณคุณแม่มาฮามิจากประเทศญี่ปุ่นมากๆนะคะ ได้สนับสนุนคะแนนมาให้กับ พี่พลายบัวทองนะคะ เราก็ได้จัดสรรผลไม้มาให้กับคุณตาจอคือนะคะห้าร้อยคะแนนนะคะสิบหวีนะคะ คุณตาก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะนี่ กินผลไม้อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ คุณตา ถูกใจมากเลย ดูคุณตาเคี้ยวนะคะนี่ นี่นะคะ ดูคุณตาเคี้ยวนะคะ ในกระมังคุณตาก็จะมีกล้วยนะคะ ปากเคี้ยวแต่มือก็ยังถือไว้นะคะนี่ ดูนะคะ ก็จะเป็นช้างที่ เดินนี่เร็วมากๆเลยนะคุณตานี่ เดินเร็วมากเนี่ยนะ จะอ้าปากกินนะคะ พ่อควานก็ไม่อยู่นะคะพ่อควานไปตัดหญ้า ครับ อยู่บ้านใกล้กันกับพี่พลายบัวทองนะคะนี่ ตกงานทั้งช้างทั้งคนนะคะ
คุณตาจอคือ
คุณตาจอคือครับ อร่อยไหมครับ อร่อยจังเลยหลาน เดี๋ยววันหลังเอามาให้คุณตาทานอีกนะ
อาแม่ อาแม่พี่บัวทองมีคุณตาก็คือด้วยเนาะ
ครับ ครับ
เจ๊
ลอยหายงาลอยหายงาลอยหายงา
ลา
เอ๊ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ สาธุสาธุค่ะ
เดี๋ยวกันทุกค่ะ
คุณตาจอคือของเราก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะนี่ อร่อยไหมคุณตา วันนี้สงสัยคุณตาไม่ได้ออกไปเดินเที่ยวนะคะนี่คุณตา
แต่พี่บัวทองได้ออกไปเดินเที่ยวแล้ว
ครับ สวัสดีครับแม่แม่ด้วย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผัก
ป้อนคุณตากินกล้วย คุณตาเจ้าคืนนี่กินจะกินแต่หญ้าอ่อนนะคะหญ้าแข็งไม่กินนะคะ กินแต่หญ้าอ่อน อืม กินไปเลยคุณตา งาสวยมากๆเลยนะคะคุณตา งาสวยมากเออคุณตาเจ้าคือ
อ่ะ
แม่ฟานก็ได้ป้อนให้กับคุณตาจอคือแล้วนะคุณแม่ขาได้ป้อนให้กับคุณตาจอคือแล้วคุณตาได้ทานผลไม้หวานๆจากคุณแม่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนคะแนนให้คุณตานะคะ ตอนนี้คุณตาก็ได้ทานแล้วทานของหวานอร่อยๆนะคะ คนน้อยนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ จะเอายาให้คุณตานะคะ อืม กินไปคุณตา เคี้ยวจะเคี้ยวนานหน่อยนะคะนี่ มีอีกไหมหลานๆเอามาให้ตาอีกก็บอกหมดแล้วนะคะคุณตาหมดแล้ว
นายดูใช่ไหม
อยากกินครับ หมดแล้วอ่ะคุณตากินหญ้าต่อนะ หมดแล้วนะคะแม่หมดแล้วนะคะสิบหวีนะคะ คุณตาก็กินผลไม้ยังอร่อยๆเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมากๆนะคะที่สนับสนุนคะแนนให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ ได้ให้ทางเราได้เอาผลไม้มาป้อนคุณตานะคะสิบหวีนะคะห้าร้อยคะแนนค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะเงินไหลกองทองไหลมานะคะ วันนี้คุณตาได้กินของหวานบำรุงสุขภาพแล้วนะคะบำรุงร่างกายแต่ละวันของคุณตานะคะเพราะคุณตาก็จะกินหัวอาหารแต่ละวันนะคะกะละมังนี่คือจะใส่หัวอาหารให้คุณตากินนะคะ คุณตาจะกินกินหัวอาหารไปหมดก่อนแล้วนะคะเราก็เอากล้วยมาตามหลังนะคะ บำรุงร่างกายช้างชรานะคะถ้าเราไม่บำรุงร่างกายให้เขาก็ อย่างว่านะคะเพราะว่าช้าง ทำงานหนักนะคะช้างทำงานหนักมาก็จะ ค่อนข้างจะ สู้ผอมนะคะตอนแรกๆผอมวันนี้อีกนะคะคุณตาจอคือ พอมาอยู่นี่ได้ประมาณสักสามเดือนก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ร่างกายเริ่มเปล่งปลั่งขึ้นมาแล้วได้กินหัวอาหารได้กินผลไม้นะคะ ได้ทานผลไม้ หญ้าก็ต้องเป็นหญ้าอ่อนนะคะลำต้นจะไม่กินนะคะนี่ มีการขอน้องก้าวอีกนะน้องก้าวก็จะไปเอาหญ้าให้ช้างนะคะ จะไปหญ้าให้คุณตา ไปตัดหญ้าก็จะแบกหญ้าเก่งมากเลยคนนี้นี่ เก่งจริงๆดูนะคะ แบกหญ้าให้คุณตา ดู คนนี้แบกหญ้าให้คุณตา
อีกแล้ว
ระวังคุณตาด้วยนะลูก
ทำไมตอนหนูอยู่ใกล้คุณตาคุณตาก็ไม่ทำหนูเลยเมื่อกี้
อืม อืม คุณตาจะไปเที่ยวไหนถามคุณตาสิ
หืม
ถามคุณตาที่วันนี้คุณตาไปเที่ยวไหน
อะไรเมื่อกี้หนูเมื่อกี้หนูเสียงคุณตาอายผู้หญิงเมื่อกี้
อืม คุณตาเหลือบมองมีอีกไหมผลไม้หลาน ได้ยินเสียงเดินมานี่เลี้ยวมาเลยนะคุณตาเคยได้กินด้วยนะคะ ช้างยกเชือกนี้ก็เคยได้กินกับใครก็จะ วิ่งแจ้นมาหาเลยนะคะ จีหนึ่งบอ กินไปคุณตา กินยังอร่อยอร่อยเลย สำราญใจเลย อัพเมื่อดูคุณตากินนะคะ อร่อยมากเลย กินหญ้าอ่อนนะคะนี่ หญ้าก็ต้องหญ้าอ่อนนะคะ ได้กินของหวานแล้วกินตามไปด้วยหญ้านะคะ คุณตา นี่คือคุณตาจอคือนะคะ บางท่านยังอาจจะไม่ทราบนะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะ คุณตาจอคือนะคะ คุณตาจอคือเป็นช้างตกงานนะคะ ท่านใดที่อยากฝาก กล้วยให้คุณตาจอคือก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ทุกท่านเรียนเชิญได้เลยนะคะ ตอนช้างชรานะคะ <coughs> ช้างก็อายุห้าสิบปีนะคะ ยังไม่ถึงกลางคนเลยนะคะ ไม่ถึงครึ่งกลางเลยกลางครึ่งกลางๆนะคะ แต่ก็ทำงานหนักมานะคะ มาจากเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่สุรินทร์แล้วสบายแล้วคุณตา ได้กินของ ไม่ต้องกี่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 หลักอยู่นี่ พอพอพอไอตาเองไอเตะเคลียร์อยู่แน่เลย ไอรถจูมวยดองคือเตะไม่ได้เลยอ่ะปิดคลิปให้แม่ด้วยมานี่ ยืนนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะอย่าลืมกดติดตาม
เราสวัสดีครับให้คุณตากอคือด้วยนะครับ
ติดตามช่องพลาย
จากบัวทองด้วยนะครับ
กดซับกดกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกดซับ
subscribe
กดกระไคร้
ให้กับช่อง
กดชอบพี่บัวทองด้วยนะครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีก้มหัวสวยๆสิลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
โอ้ยมีเสียงด้วยนะคะนี่ อ่า นี่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ